ไม่รู้ว่าแต่ไปเซเว่นกับกับ
แล้วไปเซเว่นกับเราแป๊บนึงได้เปล่า ให้เราให้เราไปดูนม
ให้มันมาไปดูน้อง
อืม
ไปดูน้อง
โอเคไปดูนมนมอะไรดีจ๊ะ
เอาตอนอะไรก็ได้ เอามาเอาเอานมรสนี้นะ
แล้วหนูล่ะ
เอานมรสรสองุ่นไง
ให้ขายกิน
ให้อะตอมนี่เลย
แล้วหนูจะไปไหน
ไปจับไปหาขนมอาป๊าป๊า
ฮะ
ป๊าอยู่ไหน
นี่
อ้าวนี่ ไปดูน้ำให้เหรอ
ได้ดูนมอยู่ครับ
ไปใช่ แล้วไปแต่ก็มันอาจจะได้เลย มามาไปดูน้ำ
นี่ไงนมอยู่ฝั่งนี้อะตะกร้ามาใส่รอตะกร้ามาใส่อยู่ ก็หนูบอกว่านมหมีชมพูมันหมดใช่เปล่ามาเอาเปล่า
ไปอันหนึ่งก่อนก็ได้เอาครับ
จะล้มไหมเนี่ยลูก
นี่น้องมิวเขาให้กินเป็นแบบกล่องกล่อง
อะไรกล่อง
เนี่ยน้องมิวให้กินแบบเนี้ย
เยลลี่เทปเหรอ ไม่อร่อยหรอก
เอดี้ เอดี้ลูกอะไรมามา แม่เอ๊ะ
ใช่เยลลี่ตัวอักษร
นี่เป็นรูปหัวใจ
อือฮึ
หัวใจหัวใจ เอา เอมันติดรูข้างบน
อืม
อี นี่ อันนี้อะไรอะลูกทาเควกับลูกทาเควสองอันนี่ลูกทาเควสอง มีหลายสีมากๆ ไม่อร่อยหรอก
หมอก็ว่าไม่อร่อยหรอก
ไม่
ตายแล้วยังจ่ายตังค์
แต่มันน่ะนี่ได้เลยนะตะตะ เราจำได้จังว่าตั้งสิบบาทเลย
ได้อะไรนะ หนูได้อะไร
สิบบาทอะมันจะพันที่ได้เยอะที่สุดไม่หรอก
ซื้อ
เอาบ้าบ้าหาย
มี หนูหนูไม่กี่บาท
บ้าบ้า
มีสิบบาทคืออะไรได้มั่ง
สิบบาทได้กี่อันได้อีกแค่อันเดียวนะ
ได้เลยเลย
สิบบาทแล้วนมเปรี้ยวหนูก็หกบาทแล้วลูก
นมเปรี้ยวก็หมดแล้วนะ